มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจัดแสดงรถยนต์หลากหลายรุ่นในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 ณ อาคาร Challenger 1-3 เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 2-13 ธันวาคมนี้ครับ เดี๋ยวทางผู้บริหารของ มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจะพาเราเข้าไปเยี่ยมชมบูธพร้อมกับแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ที่มาจัดแสดงพร้อมกับเปิดตัวในงานครั้งนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors นะครับที่งาน Motor Expo 2020 แห่งนี้นะครับซึ่งก็จัดขึ้นที่เดิมครับผมเมืองทองธานีนะครับ Challenger Hall นะครับวันนี้ครับ Mitsubishi Motors ของเรานะครับที่บูธเราก็ได้ทำการเปิดตัวนะครับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ Outlander PHEV นะครับซึ่งก็เป็นรถ SUV PHEV นะครับสัญชาติญี่ปุ่นนะครับรุ่นแรกเลยทีเดียวนะครับที่ มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็ทำการผลิตขึ้นนะครับที่โรงงาน Mitsubishi Motors ที่แหลมฉบังของเรานั่นเองนะครับซึ่งก็นับเป็นครั้งแรกนะครับที่ Mitsubishi Motors เนี่ยทำการผลิตรถ Outlander PHEV นอกประเทศญี่ปุ่น พูดถึงรถยนต์ PHEV นะครับคืออะไรนะครับขออนุญาตง่ายๆครับผมคือเป็นรถที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้านะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเครื่องยนต์นะครับที่มาจากน้ำมันนะครับมาช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับแล้วมีคำว่า plug in นะครับซึ่งก็หมายความว่ารถคันนี้สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟจากบ้านแล้วก็จากสถานที่ข้างนอกได้ด้วย สิ่งที่จะได้ก็คือในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับในเรื่องของตัวมลพิษนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับและสำหรับเราเนี่ยเรามองว่า Outlander PHEV นะครับวันนี้เราเรียกว่าเป็น perfect solution นะครับของยุคนี้เลยทีเดียว แน่นอนครับ Outlander PHEV ของเรานะครับก็มีความโดดเด่นและแตกต่างนะครับจากคู่แข่งอย่างแน่นอนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่ตัว กำลังนะครับเราผลิตแรงม้าออกมาได้ทั้งหมดเนี่ย305 แรงม้านะครับอันนี้ก็คำนวณมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับเรามี Twin Motors นะครับผสานกับเครื่องยนต์นะครับที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับซึ่งก็เติมน้ำมันได้ตั้งแต่ E20 นะครับแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 ยังไม่พอครับ ถูกขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อนะครับแบบ full time นะครับซึ่งเราไม่เรียกว่าเป็นระบบ 4 wheel drive นะครับสำหรับ Mitsubishi Motors ของเราเราเรียกว่าเป็นระบบ Super All Wheel Control นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกถ่ายทอดมาจาก Mitsubishi Lancer Evolution นอกจากนั้นครับ รถคันนี้ยังมีจุดเด่นอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น ใช้กระแสไฟฟ้าจากรถนะครับ เรามีเต้าเสียบนะครับ ซึ่งสามารถเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ออกไปใช้ได้เลย ช่วยทำให้ประสบการณ์ในการ camping outdoor ของคุณมีคุณค่าและมีสีสันเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน Outlander PHEV ของเราไม่ใช่เพียงแค่เป็นรถไฟฟ้าที่สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันรถของเราสามารถแบ่งปันพลังงานนะครับให้กลับมาใช้ที่บ้านได้อีกด้วยนะครับ โดยอันนี้ก็จะผ่านทางเทคโนโลยีเราเรียกว่า Dendo Drive House นะครับ ซึ่งคำว่า Dendo นะครับคือเป็นคำภาษาญี่ปุ่นนะครับ แปลว่าขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า นะครับซึ่ง House ก็คือบ้านนะครับซึ่ง Dendro Drive House เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีนะครับของ Mitsubishi Motors นะครับซึ่งมี 4 องค์ประกอบหลักนะครับของ Dendro Drive House นะครับเริ่มตั้งแต่ Solar Panel นะครับซึ่งจะทำหน้าที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเข้ามาในตัวบ้านนะครับและแน่นอนครับพอเรามีกระแสไฟฟ้าแล้วเราต้องการพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับเราก็จำเป็นต้องมี Home Battery นะครับอันนี้ก็จะใช้ทำหน้าที่ในการจัดเก็บพลังงานเข้ามานะครับแล้วก็ตัวที่ 3 ครับเป็นเครื่องอัดประจุนะครับกระแสไฟฟ้านะครับเราเรียกว่าเป็น bidirectional charger นะครับซึ่งชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็น bidirectional นะครับก็คือ 2 ทิศทางนะครับก็คือทางนึงก็คือสามารถเอากำลังไฟจากในบ้านนะครับที่เราได้มาจากโซลาร์พาเนลก็ตามหรือจาก grid จากการไฟฟ้าก็ตามนะครับชาร์จเข้าไปที่ตัวรถนะครับซึ่งรถทั่วๆไปก็ทำได้แบบนี้นะครับแต่ด้วย bidirectional charger ทำงานควบคู่กับ Outlander PHEV เราสามารถแบ่งปันพลังงานจากรถยนต์นะครับให้กลับมาใช้ในบ้านได้ด้วยในยามฉุกเฉิน คันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นรถปั่นไฟเลยนะครับสามารถจ่ายไฟกลับมาได้ผ่านทาง bidirectional charger นะครับให้ในบ้านเราเนี่ยมีไฟเต็มระบบนะครับสามารถอยู่ได้เปิดแอร์ได้เลยทีเดียวนะครับและสุดท้ายครับองค์ประกอบที่ 4 แน่นอนเราต้องมี Mitsubishi Outlander PHEV นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบหลักนะครับของ 4 ส่วนนะครับของ Dendro Drive House นะครับหลายๆท่านอาจจะมีข้อกังวลใจนะครับว่าเอ๊ะด้วยความเป็นรถไฟฟ้านะครับเทคโนโลยีใหม่ค่าใช้จ่ายจะแพงไหมแบตเตอรี่จะทนหรือเปล่าอีกหลากหลายปัญหามากมายนะครับทางเราก็เลยจัดเตรียมเราเรียกว่าเป็น Worry Free Package นะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยคลายข้อกังวลข้อสงสัยนะครับจากการที่จะเป็นเจ้าของ Mitsubishi Outlander PHEV นะครับในแพ็กเกจของเรานะครับเริ่มตั้งแต่การรับประกันแบตเตอรี่นะครับเราให้การรับประกันถึง 10 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของตัวรถครับเราให้การรับประกัน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มี Service Package นะครับนานถึง 5 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริการหลังการขายนะครับเข้ามาได้เลยครับผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร พร้อมกันนั้นเรามีให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศนานอีก 5 ปีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยประกันภัยชั้น 1 1 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจ Worry Free เงื่อนไขนี้นะครับสามารถรับได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศเลย แล้วก็พิเศษมากยิ่งขึ้นครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ตัดสินใจจองนะครับรถยนต์ Outlander PHEV นะครับและก็ทำการออกรถนะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์ศกหน้านะครับได้รับสิทธิ์ครับผมลุ้นรับนะครับเครื่องชาร์จไฟนะครับเป็นแบบ Wall Type นะครับจากปตท.นะครับมี 3 รางวัลด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้รถเราเนี่ยมีจัดแสดงที่งาน Motor Expo เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็ตามนะครับหรืออยากจะแวะไปชมที่โชว์รูมนะครับตอนนี้รถเรายังไม่ได้ขึ้นโชว์ที่โชว์รูมนะครับมาชมได้ที่งาน Motor Expo นะครับแห่งเดียวนะฮะแต่สามารถทำการจองนะครับผ่านทางผู้จำหน่ายนะครับโชว์รูมใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะครับข้อมูลเราเตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยนะครับบนเว็บไซต์ของ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับเข้าไปศึกษาเข้าไปดูในรายละเอียดกันได้นะครับและพร้อมกันนี้ครับในงาน Motor Expo นะครับแน่นอนนอกจาก Mitsubishi Outlander PHEV นะครับเราก็ได้นำรถยนต์นะครับรุ่นอื่นๆของ Mitsubishi Motors นะครับมาจัดแสดงล่าสุดนี้เร็วๆนี้เราเพิ่งทำการเปิดตัวนะครับ รุ่นย่อยของ Mitsubishi Triton นะครับรถกระบะของเรานะครับ2รุ่นด้วยกันนะครับรุ่นแรกครับเป็นรุ่น Mega Cab Lowrider นะครับ Limited Edition นะครับมาภายใต้คอนเซปต์ตัวเตี้ยหน้าดุนะครับสุดแกร่งแต่งเฟี้ยวนะครับอันนี้ก็ออกมาเอาใจนะครับวัยรุ่นสายทำงานสายแต่งเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันครับเราก็ยังมี Mitsubishi Triton Athlete นะครับ GT นะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับอันนี้ก็ยังคงเหนียวแน่นครับภายใต้คอนเซปต์ของความเป็น Premium Pickup นะครับโดดเด่นและแตกต่างตั้งแต่ภายนอกและดีไซน์ภายในนะครับแต่อันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นย่อยเพิ่มขึ้นมานะครับทำมาจากรุ่น GT ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับทำให้ราคาจำหน่ายไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านมาชมกันนะครับและสำหรับโปรโมชั่นสำหรับช่วง Motor Expo นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 13 ธันวาคมศกนี้นะครับเราก็ให้ได้ทั่วประเทศเลยเช่นกันนะครับซื้อรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันนะครับเรามีฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับและก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 0.99% นะครับก็มาคุยกับเจ้าหน้าที่พนักงานขายของเราเลยทีเดียวนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับและนอกเหนือจากนั้นครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ทำการจองและออกรถภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับยกเว้น Outlander PHEV นะครับได้รับสิทธิ์ร่วมลุ้นนะครับในแคมเปญ Super Surprise นะครับลุ้นรับ Mitsubishi ช่วยผ่อนนะครับรางวัลใหญ่มูลค่าถึง 400,000 บาทเลยทีเดียวนะครับและรางวัลรองลงมาก็คือ 100,000 บาทนะครับอันนี้ก็เราจับแจกกันทุกเดือนนะครับสำหรับรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับยกเว้น Outlander นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ถ้าเกิดท่านใดกำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ใช้สักคันนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาที่งาน Motor Expo แห่งนี้นะครับและแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรานะครับเราเชื่อว่าน่าจะมีรถสักรุ่นหนึ่งนะครับที่จะถูกใจคุณผู้ชมนะครับได้เข้ามาเป็นเจ้าของกันนะครับแต่ถ้าหากไม่สะดวกจริงๆนะครับก็เชิญชมรถยนต์ Mitsubishi นะครับทุกรุ่นได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับขอบคุณครับผม